ก็จะมานำเสนอบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทยค่ะ สาขาการละครนะคะ ก็จะเป็นนางรัตนาพวงประยงประวัติของนางรัตนาพวงประยง นางรัตนาพวงประยงเกิดวันที่ 6 ตุลา 2484 ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาประกาศนียบัตรสูงสุด จากโรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร เมื่อพ.ศ. 2507 เข้ารับราชการเป็นศิลปินจัตวากองการสังคีตกรมศิลปากรประมาณ 2 ปี แล้วลาออกไปประกอบอาชีพเป็นศิลปินอิสระจนถึงพ.ศ. 2520 ค่ะ มีผลงานการแสดงโขนละครเป็นตัวเอก เช่น เป็นนางสุพรรณฉาในเรื่องรามเกียรติ์ตอนจองถนน เป็นนางวิมาลาในละครเรื่องไกรทองตอนเพอล่า เป็นต้นค่ะ
เมือง ลังกา
ยกมาเอ่ยทารบเอ่ยอดีเออซอน
จะชิงนางสุวรรณ กลับนค
ด้วยมันไม้ไว้ก่อนกับอู
ร
มานะคะศิลปะการแสดงนางสุวรรณีชลานุเคราะห์ค่ะ ประวัติของนางสุวรรณีชลานุเคราะห์นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2467 ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นละครหลวง สำนักพระราชวัง รุ่นสุดท้ายปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นนาฏศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทยทั้งแบบพื้นเมืองและแบบราชสำนักค่ะ เคยแสดงเป็นตัวเอกในละครแบบต่างๆ ให้กรมศิลปากรมาแล้วมากมายหลายเรื่องค่ะ ผลงานของนางสุวรรณีชลานุเคราะห์นะคะ บทบาทที่ได้รับการยกย่องและนิยมชมชอบจากผู้ชมมากที่สุด เป็นตัวพระ เช่น อิเหนาสังทอง พระไวยไกรทอง สันตวาล บางครั้งก็แสดงเป็นนางเอก เช่น ละเวงวัณฬา เป็นต้นค่ะ เป็นผู้อนุรักษ์แบบแผนท่ารำนาฏศิลป์ไทย และละครรำไว้ได้มากที่สุด เคยแสดงและนำคณะไปแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในหลายประเทศ ได้ถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ให้กับนิสิตในมหาวิทยาลัย และ โรงเรียนต่างๆ หลายแห่ง เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยจริยธรรมคุณธรรมและอุทิศตนเพื่อประโยชน์ให้แก่ สาขาวิชาชีพเป็นเวลากว่า 40 ปี จนเป็นที่ยอมรับในวงการนาฏศิลป์ไทยว่าเป็นผู้มีความสามารถสูงยิ่งต่อเนื่องมาตลอด ค่ะโขนนะคะนายจตุพรรัตนวราหะค่ะ ประวัติของนายจตุพรรัตนวราหะนะคะ เกิดวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2479 ที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์โขน จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพ เป็นศิษย์ของครูยอแสง ภักดีเทวา และครูอาราม อินทรานัทค่ะ งานการแสดงของนายจตุพรรัตนวราหะนะคะ มีผลงานการแสดงโขนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2492 ในบทบาทของเสนายักษ์และกาลสูรค่ะ ซึ่งศึกษาอยู่ในโรงเรียนนาฏศิลป์ มีผลงานการแสดงดังนี้ค่ะ เคยแสดงเป็นมโหธร ปวนาสูร พิเภก ตีเสียน มังกรกันค่ะ แสดงเป็นทศกัณฐ์ตอนออกร่าวตรวจพลยกรบ แสดงเป็นทศกัณฐ์ในตอนต่างๆค่ะ นายจตุพรรัตนวราหะมีชื่อเสียงจากการแสดงโขนในบทบาทของตัวตนยักษ์แล้วยังได้รับยกย่องความนิยมจากบทบาทพิเศษ คือบทบาทมาอุการจากการแสดงโขนตอนปล่อยมาอุการ โดยได้รับการยกย่องการถ่ายทอดกระบวนท่าจากท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี นอกจากนี้ยังมีผลงาน การแสดงละครโดยท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เป็นผู้คัดเลือกและถ่ายทอดกระบวนท่ารำให้ด้วยตนเองค่ะ สาขาศิลปะพื้นบ้านนายสุชาติทรัพย์สิน ประวัติของนายสุชาติทรัพย์สินนะคะ นายสุชาติทรัพย์สินเป็นนายหนังตะลุงและช่างแกะสลักฝีมือดีคนหนึ่งของเมืองนครศรีธรรมราช เกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 ที่ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา ขณะที่นายสุชาติเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นขณะที่สุชาติเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนวัดสระแก้ว ทางวัดได้จ้างนายด่วนช่างจากกรุงเทพมาทำพระประธาน สุชาติได้ไปเฝ้าดูด้วยความสนใจ เมื่อนายด่วนมีเวลาว่างจึงสอนให้หัดเขียนลายไทย จุดนี้เองที่ได้วิชาเพราะความรักงานศิลปะขึ้นในใจของสุชาติค่ะ ผลงานของสุชาติทรัพย์สินนะคะ ได้รับรางวัลหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งจากพระบาทสมผลงานของนายสุชาติทรัพย์สินนะคะ ได้รับรางวัลชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพ ตลอดจนหน่วยราชการสถาบันและบุคคลต่างๆมากมาย ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลดีเด่นวัฒนธรรมสาขาศิลปะของสวช ได้รับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหลายครั้ง ได้เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับพระราชทานปริญญาเกียรติมศักดิ์สาขาวัฒนธรรมศึกษาของสถาบันราชภัฏนครราชสีมา เป็นกรรมการที่ปรึกษาการซ่อมแซมหนังวัดขอน เป็นกรรมการที่ปรึกษาการซ่อมแซมหนัง เป็นกรรมการที่ปรึกษาการซ่อมแซมหนังใหญ่วัดขนอนค่ะ วัดขนน เป็นกรรมการที่ปรึกษาการซ่อมแซมหนังใหญ่วัดขนนจังหวัดราชบุรี ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ สุชาติ ทรัพย์สินได้ทำงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาคือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นผู้ประดิษฐ์และแกะ หนังใหญ่เรื่องพระมหาชนก 45 ภาพค่ะ
หยุดก่อนกูเดินไม่รอดอะดิ เรื่องปันปลื้อเดินไม่รอดเนี่ยกูบอกกูเดินไม่รอดนี่เดินจ้วงจ้ามันไงเหนื่อย เก็ตกล้าไม่แล้วมึงหนังตานี่เดี๋ยวกูไปหารถกี่กันแล้วไปหากินให้ไม่ตังสักบาทมึงกับกูหรือที่แม่บาทเดียวออก
จบการนำเสนอไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ